กรณ์ริต้าพาครอบครัวใส่บาตรพระ น้องภัทรทายาทหมื่นล้านยิ่งโตยิ่งหล่อ เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นแถมยังอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมากรณ์ริต้า ณรงค์เดช ได้พาหลานชายและหลานสาว น้องภัทรและน้องพิมพ์นั้นไปใส่บาตรพระ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยกรณ์นั้นได้โพสต์คลิปโมเมนต์ระหว่างที่กำลังใส่บาตร แต่ดูเหมือนว่าน้องภัทรหลานชาย ความหล่อเนี่ยจะแย่งซีนทำหลุดโฟกัสสุดๆเลยล่ะค่ะ สูงหล่อไม่เบาเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ